สวัสดีครับผมบ้านนาstoryครับ เดี๋ยว คลิปนี้จะพามาดู มันน้ำหยดที่ผมทำไว้นะ ยังดีนะปีนี้แล้ง ยังดีที่ผมยังมีน้ำมันน้ำหยดนะครับพอช่วยผมได้บ้างแนะนำครับ ใครที่คิดจะปลูกมันน้ำหยดครับถ้าคุณคิดว่าคุณมีน้ำพอ หรือว่าคุณมีแหล่งน้ำพอมีทุนพอทำมันน้ำหยดครับ แนะนำ ดีกว่าครับ อันนี้เป็นระยอง5อายุ ประมาณ3 เดือน จำวันไม่ได้แล้วนะครับนานแล้วหลายวันไม่ได้ดู แล้วก็ ทางนี้ เป็น72อายุ ประมาณ2 เดือน2 เดือนกว่าๆอันนี้เป็นระยอง5นะระยอง5นี่สูงละ สูงนี่แล้วนะครับ สูงแล้ว ระยอง5เนี่ย สูงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูหัวระยอง5กันครับ ว่า3 เดือนกว่าๆเนี่ยหัวเป็นยังไงบ้างฉีดปุ๋ย2 รอบครับ ฉีดปุ๋ยทางใบไป2 รอบ เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ก็เป็น ภาพมันโดยรวมนะครับ เนี่ย ก็โอเคครับแปลงนี้จะโอเคสวยดี อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูหัวมันกันนะครับ นี่อันนี้ผมขุดไว้แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกัน นี่เป็นมัน4 เดือนนะครับ สังเกตหัว ผมว่าหัวน่าจะโอเคแล้วนะ นี่มัน ใหญ่กว่านิ้วโป้งผมแล้ว นี่ครับ นี่คือหัวมันน้ำหยดนะครับ4 เดือนฉีดปุ๋ยไป2 รอบ ผมส่วนใหญ่ผมชอบใช้ปุ๋ยทางใบครับกบไว้ ถมไว้ครับเดี๋ยวฝนตกเดี๋ยวฝนมาเดี๋ยวมันก็ กลับเป็นเหมือนเดิม เนี่ยครับต้นก็ไม่โตนะครับ แต่หัวโอเคใช้ได้ เอาไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยว วันนี้แค่นี้ก่อนพามาดูมันเฉยๆครับช่วงนี้ ไม่ได้ทำอะไรครับ ปล่อยทิ้งไว้น้ำก็ไม่ได้ลดแล้ว มาน้ำหยดผมไม่ได้ลดน้ำมาประมาณเดือนหนึ่งแล้วนะครับ เดือนหนึ่งแล้วไม่ได้ลดน้ำฉีดแต่ปุ๋ยทางใบ ปุ๋ยทางใบก็เดือนละครั้ง ฉีดแค่เดือนละครั้ง ขุดหลังจากที่ขุดดูหัวแล้วก็โอเคดีครับ มันชุดนี้ผมกะว่าจะขุดช่วงเดือน ธันวานะ ธันวาไม่งั้นก็มกรา แถวนี้แหละครับ ชุดเนี้ย จะปลูก จะขุดช่วงเดือน ธันวามกรานะครับ โอเคครับ งั้นก็ฝากกดติดตามด้วยครับ ช่องบ้านนาstoryครับ ชาวไร่ชาวสวนครับ ฝากกดติดตามให้กำลังใจกันด้วยครับ สวัสดีครับ